สวัสดีครับ อยู่ที่ร้านคำหล้าไม้เก่านะครับ ทางร้านก็จะจำหน่ายเป็นไม้เก่าและเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่านะครับ วันนี้จะพามาดูเสากลมนะครับ เป็นงานสั่งลูกค้านะครับ ก็จะสั่งเป็นขนาดหน้าเก้าขึ้นไปนะครับ เช่นต้นนี้นะครับ ก็อยู่ที่ความกว้างก็อยู่ที่เก้านิ้วครึ่งนะครับ เกือบสิบนะครับ ก็ต้นนี้ครับ ประมาณเก้านิ้วกว่าๆนะครับ ก็ความกว้างก็อยู่ที่เก้านิ้วขึ้นไปนะครับ ส่วนความยาวนะครับ ชุดนี้จะตัดที่สี่เมตรนะครับ ลูกค้าสั่งเป็นสี่เมตรทุกต้นเลยนะครับ จะเป็นไม้แดงสิบต้นนะครับ ไม้เต็งอีกสิบสี่ต้นนะครับ รวมยี่สิบสี่ต้นนะครับผม ก็จะเป็นเสาปั่นกลมนะครับ ลูกค้าก็จะสั่งเป็นปั่นกลมมานะครับ เพราะว่าปกติหน้าร้านก็จะทำเป็นสิบหกเหลี่ยมไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเสาหน้าร้าน ถ้าเสาปั่นกลมแบบนี้ก็ต้องสั่งไว้นะครับ ใช้เวลาถ้าจำนวนไม่เยอะก็ สองถึงสาม วันนะครับ แต่ชุดนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณ หนึ่งอาทิตย์ได้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากจะต้นใหญ่ครับ แล้วก็จะมีความมีน้ำหนักมากครับ ค่อนข้างจะที่จะขัดยากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั่นมือนะครับ ใช้กบใส่แล้วก็ใช้ลูกหมูขัดนะครับ ก็อาจจะไม่ได้กลมขนาดเท่ากับเครื่องจักรนะครับ อันนี้เป็นปั่นมือเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นไม้แดงนะครับ ความแตกต่างของไม้แดงกับไม้เต็งนะครับ ไม้เต็งก็จะออกสีเหลืองสีน้ำตาลนะครับ ส่วนไม้แดงก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีลายไม้นิดหน่อยนะครับ ถ้าลงสีแล้วก็จะสวย สีจะออกแล้วก็ลายจะออกนะครับ ไม้แดง ประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ สอง ห้า หรือว่าแอดไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ด้านล่างนะครับครับ ทางร้านก็จะจำหน่ายเป็นไม้เก่านะครับ เป็นเสาไม้พื้น ไม้กระดาน ไม้ฝา ไม้นิ้วครึ่งสาม นิ้วครึ่งห้า นิ้วครึ่งหก นิ้วครึ่งเจ็ด นิ้วครึ่งแปดนะครับ ถ้าใครสนใจหรือว่าต้องการใช้ไม้ขนาดเท่าไหร่ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นไม้พื้นไม้กระดานนะครับ ก็จะมีสองฝั่งนะครับผม ไม้พื้นไม้กระดานก็จะมีไม้เต็ง ไม้แดง ไม้มะค่าโมงนะครับ อย่างต้นนี้ก็จะเป็นไม้เต็งนะครับ ความยาวอยู่ที่สิบ สิบศอกหรือว่าห้าเมตรนะครับ เดี๋ยวจะต้องตัดเป็นสี่เมตรนะครับ เพราะว่าลูกค้าสั่งแค่สี่เมตรนะครับ นี่ครับ ตัดออกหนึ่งเมตรนะครับ ตัวนี้ไม้เต็งครับ หรือว่าใครสนใจเสาเหลี่ยมก็มีนะครับ ทางร้านก็จะมีเสากลมเสาเหลี่ยมนะครับ ขนาดกว้างอยู่ที่หกคูณหกถึงเก้าคูณเก้านะครับ ยาว สองถึงหก เมตรครับ ส่วนมากไม้เสานะครับ จะเป็น ไม้เต็ง ไม้แดง แล้วก็มะค่าแต้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้มะค่าแต้นะครับ จะออกสีดำสีเข้ม แล้วก็สีเงาๆนะครับ ส่วนไม้เต็งก็จะออกสีเหลือง สีน้ำตาลนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ไม้แดง ไม้แดงต้นนี้นะครับ แต่ว่าไม่ชัด ถ้าไม้แดงก็จะออกสีแดงประมาณนี้นะครับ ก็จะมีลายไม้ด้วยนะครับ ไม้แดง ก็ส่วนมากเสา เสาเรือนเก่าจะเป็นไม้เต็ง ไม้แดง ไม้มะค่าแต้นะครับ ถ้าเป็นเสาประดู่ เสามะค่าโมงก็จะใช้ทำเฟอร์นิเจอร์มากกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากเข้ามาดูที่หน้าร้านก็ สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ อยู่ร้านอยู่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ตั้งอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลตำบลบางแพนะครับ ป้ายหน้าร้านก็ประมาณนี้นะครับ อยู่เยื้องๆกับปั๊มปตทนะครับผม ถ้ามาจากแยกบางแพก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ นะครับ ส่วนด้านทางหน้าร้านนะครับ ก็จะจำหน่ายเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่านะครับ จะเป็น ในส่วนของประตูนะครับ สามารถสั่งทำตามแบบได้นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของประตูก็ โทรหรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ สาม สอง แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ รับทำตามแบบนะครับ สนใจก็โทรหรือว่าแอดไลน์มาสอบถามก่อนก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับ